ตอนที่ 1453 หนทางยังอีกยาวไกลไร้สิ้นสุด ฉินมู่มองไปยังจิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตที่อยู่ใจกลางคุกเก้าขุม ในแววตาเผยความหวังออกมาเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทพสับชีวิตจะก้าวออกจากใจกลางคุกเก้าขุมได้ เพื่อแสดงว่าเขามีความรู้สึกลึกซึ้งกับเต๋าสวรรค์ แม้แต่คุกเก้าขุมก็ไม่อาจจองจำจิตเต๋าของเขา มีก็แต่ทำเช่นนั้นเทพสับชีวิตจึงจะมีคุณธรรมฟ้าของเทพสับชีวิต มิใช่ผู้ที่ถูกครอบงำโดยกิเลสอย่างวิญญูชนสวรรค์หงส์ มีก็แต่ทำเช่นนั้นเขาจึงจะเค้นกำลังความสามารถทั้งหมด แม้แต่ต้องพลีชีพให้เพื่อปกป้องชีวิตของเทพสับชีวิต แต่ทว่าที่ใจกลางคุกเก้าขุมจนแล้วจนรอดจิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตไม่อาจเป็นอย่างที่เขาหวังไม่อาจเดินออกมาจากใจกลางคุกเก้าขุม จิตเต๋ามิได้ฝึกปรือโดยง่ายอย่างที่ผู้คนทั่วไปคิดฝัน หากคิดจะบ่มเพาะจิตเต๋าไม่เพียงแค่ต้องมีพลังวัดอันแก่กล้ามีญาณสัมผัสต่อเต๋ายิ่งใหญ่แห่งฟ้าและดิน แต่ก็ยังจำเป็นจะต้องแสวงประสบการณ์ในโลกปุถุชน เทพสับชีวิตอาศัยอยู่ในแดนปริศนา สูงส่งและห่างไกลเกินไปตนเองขัดแย้งกับเต๋าสวรรค์ทำให้จิตเต๋าของเขาไม่แข็งแกร่งอย่างที่ฉินมู่คาดหมายเอาไว้ เทพสับชีวิตยังคงสะกดข่มสำนึกรู้ของเต๋าสวรรค์เอาไว้ ไม่ยอมให้เต๋าสวรรค์โจมตีฉินมู่ทำให้ฉินมู่มีความหวัง แต่ทว่าความเจ็บปวดจากการทิ่มแทงของคุกเก้าขุมยิ่งลึกล้ำขึ้นทุกขณะ ทำให้เขายิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเรื่อยๆ และเทพสับชีวิตก็ยิ่งยากที่จะต้านทานสำนึกรู้ของเต๋าสวรรค์ เถียนฉู่คนแล่เนื้อลั่วอู่ชวงและเจ๋อหัวหลีกุมด้ามมีดดาบของตนอย่างไม่ลดละ กวาดสายตาจ้องไปรอบๆเม็ดเหงื่อของเขาผุดออกมาพวกเขาไม่รบเร้าฉินมู่อีกต่อไป เพราะตราบใดที่ฉินมู่ตัดสินใจแน่แน่ว ก็น้อยนักที่จะเปลี่ยนแปลง พวกเขาเป็นสหายเป็นสมาชิกครอบครัวของฉินมู่เข้าใจทุกอย่างที่ฉินมู่กระทำ ทันใดนั้นฉินมู่ก็สลายคุกเก้าขุมออกไปแรงกดดันเต๋าสวรรค์โดยรอบก็หายสูญ ทั้งสี่คนร่างอ่อนยวบแทบจะคุกเข่าลงกับพื้นฉินมู่เปลี่ยนการตัดสินใจยอมประนีประนอมไม่รั้นเอาชีวิตเข้าแลก เขากังวลสวัสดิภาพของพวกเรา คนแล่เนื้อทิ้งน้ำหนักลงกับดาบสวรรค์ทำให้เขาไม่ทรุดลงไปในใจก็คิด หากว่ามู่เอ๋มาแต่ลำพังที่นี่บางทีเขาอาจจะเดินมันด้วยชีวิตของตนเองว่าเทพสับชีวิตจะสามารถออกมาจากคุกเก้าขุมได้แต่เมื่อมีพวกเราอยู่ด้วยเขาจึงไม่กล้าเดิมพันในความคิดของเขาชีวิตของพวกเราและชีวิตของเทพสับชีวิตสำคัญเท่าเทียมกัน ฉินมู่หลับตาลงไม่มองไปยังจิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตอีกต่อไป จิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตมายังข้างกายเขา ยังคงเป็นผู้เฒ่าคิ้วขาวคราวขาวที่เคยตระเวนไปทุกที่กับฉินเฟิงชิงในแผ่นดินรูปตัวฉิน ใบหน้าของเขาโอบอ้อมอารีเขากล่าวด้วยรอยยิ้ม วิญญูชนสวรรค์มู่ความยึดติดในหัวใจเจ้าลึกล้ำเกินไปแล้ว ฉินมู่ลืมตาขึ้นมาอย่างฉับพลันเผยรอยยิ้ม เขานำเอาม้วนกระดาษบันทึกออกมาแผ่ลงกับพื้นวาดฝีพู่กันอันวิจิตรและวาดคุกเก้าขุมแห่งหนึ่งลงไปบนกระดาษอย่างรวดเร็วและรีบม้วนเก็บมันมอบให้แก่เทพสับชีวิต เทพสับชีวิตสะท้านใจเล็กน้อยรับเอาม้วนภาพวาดนี้มา พี่ทางเต๋าตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดดูหลังจากที่ข้าไปเจ้าค่อยเปิดดูอีกที ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้ม จากนั้นต่อให้เต๋าสวรรค์จะโจมตีข้าก็โจมตีข้าไม่ได้ จิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตไต่ถาม เมื่อข้าเปิดม้วนภาพวาดนี้แล้ว จะเกิดอะไรขึ้น จะเป็นเหมือนกับเมื่อครู่นี้ ฉินมู่มิได้ปิดบัง เจ้าจะถูกคุกเก้าขุมจองจำร่วงหล่นลงไปในใจกลางของคุกเก้าขุม สัมผัสได้ถึงความเจ็บทิ่มแทงของจิตเต๋า จิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตไต่ถาม หากว่าข้าไม่เปิดม้วนภาพนี้แต่ทำลายม้วนภาพนี้ งั้นข้าก็จะไปให้ห่างไกลจากแดนปริศนา ไม่ขัดขวางเจ้าวอนหาความตายอีกต่อไป ฉินมู่สูดลมหายใจลึกและกล่าว ข้าก็จะแนะนำให้จักรพรรดิก่อตั้ง วิญญูชนสวรรค์เยโววิญญูชนสวรรค์โยวอและเทวราชหลางว่อที่กำลังจะตามมาถึงที่ให้จากไปด้วยกันเพื่อให้เจ้าได้ในสิ่งที่ปรารถนา จิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตก็ยังถาม หากว่าข้าเปิดม้วนภาพนี้เจ้าจะขัดขวางมิให้ข้าวอนขอความตายอย่างเต็มกำลังไม่ยอมให้ข้าทลายฝ่าจากพันธนาการของเต่ายิ่งใหญ่ไหม ฉินมู่ส่ายศีรษะ ข้าจะขัดขวาง10วิญญูชนสวรรค์อย่างเต็มกำลัง แต่จะไม่ขัดขวางเจ้าวอนขอความตายทั้งสองอย่างนี้แตกต่างกันเมื่อเปิดม้วนภาพเจ้าก็คือพี่ทางเต่าของข้าข้าจะทุ่มเทความสามารถทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือเจ้า จิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตลังเลอยู่ครู่หนึ่ง รับม้วนภาพมากล่าว ให้ข้าไตร่ตรองสักหน่อย เขตแดนสมบัติเทวะของฉินมู่แผ่ขยายออกมา กวาดม้วนเอาคนแล่เนื้อเถียนฉู่และคณะเคลื่อนที่ออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว จิตวิญญาณดั้งเดิมเทพสับชีวิตมองตามพวกเขาจากไปยังที่ไกลๆสายตาจับไปที่ม้วนภาพที่ม้วนปิดอยู่ผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็ปัดม้วนภาพไปข้างๆไม่หมายจะไปคลี่เปิดแต่สายตาของเขาก็จับจ้องมองม้วนภาพนี้เป็นพักๆ ข้างนอกนั้นเจตจำนงเต่าสวรรค์ควบคุมร่างกายของเขาต่อสู้ฆ่าฟันกับวิญญูชนสวรรค์หงและพรรคพวกวิญญูชนสวรรค์เยโวหลางว่อและวิญญูชนสวรรค์โยวอต่างก็ดาหน้าออกไปขัดขวางเต็มที่ ทั้งสองฝ่ายประหัตประหารกันอย่างสะท้านฟ้าสะเทือนดิน มีก็แต่ที่นี่ที่สงบเงียบ เขายืนอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบเชียบ บนฝ่ามือมีผลึกไฟสวรรค์ปรากฏผลึกนี้งอกเงยขึ้นมาเองและหมุนวนไปแต่ละแง่มุมของผลึกสะท้อนฟ้าใบหน้าของเขาจากมุมต่างๆอย่างไม่หยุดยั้ง เขาเพียงแค่ต้องดีดนิ้วออกไปก็จะสามารถเผาม้วนภาพทำลายทักษะเทวะของฉินมู่ได้แต่เขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้เสียที ฉินมู่พาคนแล่เนื้อและคนอื่นๆออกไปจากร่างกายของเทพสับชีวิต ทันใดนั้นที่ใต้เท้าของเขานาวาเทพปารมิตาก็ปรากฏขึ้นมาแบกพวกเขาทะลุชั้นอวกาศเข้าไปห่างไกลจากสนามรบ ผ่านไปนานนาวาเทพปารมิตาก็ขับออกมาจากชั้นอวกาศแล้วสลายไป ฉินมู่นั่งอยู่ในความว่างเปล่ามองไปยังการต่อสู้ระหว่างเทพสับชีวิตกับพวกวิญญูชนสวรรค์หงส์จากที่ไกลๆไม่ปริปาก ผ่านไปชั่วก้านธูปเขาก็ลุกขึ้นยืนราวกับว่าไม่มีความกังวลใดๆนำเอาวัตถุดิบตัวยามากมายออกมาหลอมสร้างเป็นยาวิญญาณรักษาอาการบาดเจ็บให้แก่คนแล่เนื้อและเถียนฉู่เยียวยาบาดแผลจากเต๋าสวรรค์ของพวกเขา ทั้งสี่คนหันไปมองกันและกันไม่มีใครเอ่ยวาจา ฉินมู่จัดการบาดแผลของพวกเขาแล้ว ก็ตรวจดูอย่างระมัดระวังยืนยันว่าไม่หลงเหลืออาการบาดเจ็บแฝงเร้นอยู่จึงหยุดมือ ในที่สุดเจ๋อหัวหลีก็ออกปากถาม เทพสับชีวิตยังไม่ได้คลี่เปิดม้วนภาพของเจ้าหรือ ฉินมู่ส่ายศีรษะกล่าวอย่างเบาบาง ยัง ลั่วอู๋ชวงโพล่งขึ้นมาทันที ไม่มีทางที่เทพสับชีวิตจะคลี่เปิดม้วนภาพ เจ้าช่วยชีวิตเขาก็มีแต่จะขัดขวางมิให้เขาหลุดพ้นจากการควบคุมของเต๋าสวรรค์ เขาจัดตั้งสถานการณ์นี้ขึ้นมาก็เพื่อสลัดหลุดจากการควบคุมของเต๋าสวรรค์แล้วเขาจะทำลายสถานการณ์ที่ตนเองจัดตั้งขึ้นมาทำไม เถียนฉู่ผงกศีรษะกล่าวว่า แขนเดียวผู้ถูกตัวตนอย่างเทพสับชีวิตสูงส่งใกล้สวรรค์มากเกินไปลอยห่างเหินพื้นดินเกินไปเขาไม่มีความคืดอย่างพวกเราหรอก ไปเรียกพวกวิญญูชนสวรรค์เยโว่และวิญญูชนสวรรค์โยวอมากันเถอะพวกเราควรจะไปกันได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องไปต่อสู้เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อเทพสับชีวิตอย่าว่าแต่เขาไม่ได้ซาบซึ้งกับความช่วยเหลือเลยสักนิด ฉินมู่ลังเล คนแล่เนื้อกล่าว หรือรออีกหน่อย ฉินมู่คลี่ยิ้ม งั้นรออีกหน่อย ทั้งสี่คนนั่งทำสมาธิฟื้นฟูรัศมีของตนและรออย่างเยือกเย็น ฉินมู่ยังคงจับตามองสนามรบทันใดนั้นหางตาของเขาก็กระตุกยิบยิบเขาเห็นวิญญูชนสวรรค์โยวอหลางว่อและวิญญูชนสวรรค์เยโวได้รับบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็ถอนหายใจลุกขึ้นและกล่าว ไม่ต้องรอแล้วพวกเราบอกข่าวกับพวกเขาให้อพยพออกจากแดนปริศนา คนแล่เนื้อและคณะต่างก็ลุกขึ้นมา ติดตามเขาไปยังสนามรบ ในเวลานั้นเองวิญญูชนสวรรค์หงเป็นแกนนำพาวิญญูชนสวรรค์คนอื่นๆเข้าโจมตีเทพสับชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เทพสับชีวิตได้รับบาดเจ็บมากขึ้นขึ้นสาหัสขึ้นขึ้นต่อให้มีพลังอำนาจขั้นมหาสภาสวรรค์มีพละกำลังอันไร้สิ้นสุดรบในแดนปริศนาอันเป็นถิ่นของเขาเทพสับชีวิตก็ยากที่จะหนีรอดจากความตาย ฉินมู่และคณะเข้าไปใกล้วิญญูชนสวรรค์เยโวและคนอื่นๆวิญญูชนสวรรค์เยโววิญญูชนสวรรค์โยวอและเทวราชหลางว่อรีดเร้นฝีมือความสามารถเพื่อสกัดกั้นพวกวิญญูชนสวรรค์หงแต่ไม่ค่อยจะมีผลวิญญูชนสวรรค์เยโววิญญูชนสวรรค์โยวอหลางว่อหยุดมือ สำนึกรู้ของฉินมู่กระเพื่อมไปส่งข้อความให้แก่ทั้งสามคนกล่าวว่าไม่จำเป็นต้องสู้ต่อแล้ว แต่ทันใดนั้นร่างของเขาก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงสายตาจ้องไปจับที่เทพสับชีวิตเผยสีหน้าเหลือเชื่อ เขาสัมผัสได้ว่าม้วนภาพถูกคลี่เปิดทักษะเทวคุกเก้าขุมจองจำจิตเต๋าสถิตอยู่ชั่วนิรันดร์ถูกกระตุ้นให้ทำงาน ในแท่นวิญญาณของเทพสับชีวิตจิตวิญญาณดั้งเดิมของเทพสับชีวิตมองไปยังทักษะเทวคุกเก้าขุมจองจำจิตเต๋าสถิตอยู่ชั่วนิรันดร์ที่เริ่มเปล่งพลานุภาพออกมาหนามแหลมอันแน่นขนาดในคุกเก้าขุมเข้าไปแตะต้องกับจิตเต๋าของเขา หนทางยังอีกยาวไกลไร้สิ้นสุดและหนทางแห่งการหลุดพ้นก็อาจจะต้องเสาะแสวงทั้งสูงส่งและต่ำใต้ เขากระโจนเข้าไปในใจกลางคุกเก้าขุมความเจ็บปวดจากการถูกทิ่มแทงส่งออกมาอย่างสาหัสจิตเต๋าของเขาถูกปิดเอาไว้ ฉินมู่หัวเราะอย่างยาวนานจิตวิญญาณฮึกเหิมขึ้นเป็นร้อยเท่าแบกมีดยาวบนบ่าพาคนแล่เนื้อและคณะบุกเข้าไปใส่วิญญูชนสวรรค์ไฮวอที่กำลังโจมตีวิญญูชนสวรรค์เยโว ตอนที่ 1454 คุณธรรมฟ้าคือหัวใจของข้า ที่มหรรณพสวรรค์แห่งสภาบรรพชนจักรพรรดิก่อตั้งเดินไปอย่างแผ่วเบาบนผิวทะเลเมื่อย่างเท้าของเขาเหยียบลงไปมหรรณพสวรรค์จึงจะเกิดระลอกกระเพื่อม คุณธรรมฟ้าคือหัวใจของข้าอยู่แล้ว ตอนแรกที่เขามาถึงที่นี่และย่างเดินบนผิวทะเลระดับน้ำทะเลก็เอ่อท้นขึ้นมาอย่างฉับพลันนี่คือการตอบสนองของมหรรณพสวรรค์ที่มีต่อจิตเต๋าของเขา สถานการณ์นี้น่าตกตะลึงประดุจภาพฝันเขาสามารถมองเห็นความขาดพร่องและช่องโหว่เล็กๆน้อยๆในจิตเต๋าของเขาได้ความขาดพร่องและช่องโหว่เหล่านี้จะแปรเปลี่ยนเป็นสถานการณ์พิสูจน์ใจต่างๆนานาเมื่อเขาผ่านสถานการณ์พิสูจน์ใจเหล่านั้นเอาชนะมารจิตหล่อเลี้ยงจิตเต๋าก็จะทำให้จิตเต๋าของเขายิ่งบริสุทธิ์มากขึ้น ในขณะนี้เขาเดินอยู่บนผิวทะเลและที่ผิวทะเลไม่มีสถานการณ์พิสูจน์ใจอีกต่อไปมีแต่คลื่นกระเพื่อมบางเบา จิตเต๋าของเขาสงบนิ่งยิ่งเยือกเย็นกว่าเดิม เขาหยุดเท้าผิวทะเลของมหรรณพสวรรค์ก็ราวกับคันฉ่องสะท้อนภาพทั้งหมดในแดนปริศนาอย่างที่เป็นจริง การต่อสู้ในแดนปริศนาประจักษ์ต่อสายตาของเขาข้างใต้เท้าของเขามีคลื่นกระเพื่อมขึ้นมาแสดงว่าจิตเต๋าของเขาไม่สงบนิ่ง จะไปคุกเก้าขุมก็ไม่ทันแล้วจะต้องไปที่แดนปริศนา จักรพรรดิก่อตั้งจัดแจงเสื้อผ้าให้เรียบร้อยมองดูผิวกระจกของมหรรณพสวรรค์ว่าตนเองเรียบร้อยหมดจดดีก็ย่างเท้าเดินจากไป เมื่อเขาไปได้ไม่นานร่างของวิญญูชนสวรรค์ห้าวอก็เดินออกมาจากชั้นอวกาศอย่างแผ่วเบาเปลี่ยนจากความว่างเปล่ามาเป็นความจริงฝีเท้าเหยียบลงกับผิวทะเลอย่างนุ่มนวล ปลายเท้าของเขาเพิ่งจะแตะลงไปผิวทะเลก็เกิดคลื่นมรสุมอันเชี่ยวกรากและไม่ช้าก็คืนสู่สภาพปกติ สายตาของวิญญูชนสวรรค์รั้งกลับมาจากจักรพรรดิก่อตั้งที่เดินจากไปเบนไปจับยังผิวทะเลอันนิ่งสงบและมองไปยังสถานการณ์สู้รบในแดนปริศนา ควรจะไปแดนปริศนาได้แล้ว วิญญูชนสวรรค์ห้าวอเผยยิ้มบนหน้าเงาว่างเปล่าของเทพีไท่สู้ปรากฏขึ้นมาแต่ไม่เกิดเงาสะท้อนในมหรรณพสวรรค์ ยอดฝีมือที่แท้จริงจะต้องเหมือนกับจักรพรรดิก่อตั้งสามารถสงบเยือกเย็นได้ วิญญูชนสวรรค์ห้าวอย่างเท้าเดินเมื่อฝีเท้าก้าวไปคลื่นมรสุมก็ถาโถมขึ้นมาแต่ทว่าคลื่นแรงเหล่านี้ไม่มีพละกำลังมหาศาลเขาเดินผ่านโดยไม่ใส่ใจ ยิ่งไปกว่านั้นทุกครั้งที่เขาก้าวเดินต่อไปคลื่นเชี่ยวกรากเหล่านี้ก็เบาบางลงไปทีละนิด สงครามนี้ไม่เพียงแต่จะต้องกำจัดเทพสับชีวิตแต่ก็เพื่อกำจัดศัตรูอันแข็งแกร่งที่อาจจะคุกคามศักฐานะเจ้าได้ในสิบวิญญูชนสวรรค์ เทพีไท่ซูกลายเป็นเงาขมุกขมัวข้างหลังเขาแต่เสียงของนางชัดเจนไปถึงหูของเขาราวกับกระซิบกรอกหูอย่างนั้นวิญญูชนสวรรค์หงจะไม่เป็นภัยคุกคามของเจ้าอีกต่อไปหลานชายคลื่นที่เจ้าเหยียบไปบนมหรรณพสวรรค์กลายเป็นเบาบางลงอย่างสุดขั้วดูเหมือนนะว่าจิตเต๋าของเจ้าก็ไม่ด้อยไปกว่าจักรพรรดิก่อตั้ง วิญญูชนสวรรค์ห้าวอเดินตรงไปยังแม่น้ำสวรรค์กล่าวว่าเพียงแค่จิตเต๋ามั่นคงแต่ยังห่างชั้นจากเขาอีกหนึ่งระดับส่วนเขตแดนเต๋านั้นเขาเหนือล้ำกว่าข้าไปมากจักรพรรดิก่อตั้งให้ความสำคัญกับเขตแดนเต๋าส่วนข้าให้ความสำคัญกับพลังวรยุทธ์จากนี้เป็นต้นไปข้าจะเรียนรู้จากเขาในด้านเขตแดนเต๋าจุดแข็งที่สุดของข้าก็คือข้อนี้ เขาเผยรอยยิ้มบางกล่าวอย่างเบาสบายในอดีตข้าศึกษาวิธีการบรรลุเทพเจ้าจากวิญญูชนสวรรค์อวีแล้วก็กำจัดวิญญูชนสวรรค์อวีในปัจจุบันข้าก็จะศึกษาเขตแดนเต๋าจากจักรพรรดิก่อตั้งและกำจัดจักรพรรดิก่อตั้งจิตเต๋าของข้าแข็งแกร่งเพียงพอศึกษาเขตแดนเต๋าไม่น่าจะยากเงาร่างของไทสู้ซ่อนหายไปกล่าวด้วยเสียงนุ่มประดุจดนตรีเจ้าฝึกปรือจิตเต๋ามายังไงถึงได้ระดับนี้ ในตอนที่ข้ารุ่งโรจน์ที่สุดจู่ๆข้าก็ตกสู่ก้นเหวและนอนเจ็บป่วยบนเตียงไปหลายพันปี วิญญูชนสวรรค์ห้าวอชะงักเท้าหวนรำลึกถึงอดีตกล่าวว่า ในเดือนปีอันยาวนานเหล่านั้นข้าได้เผชิญกับสายตาเย้ยหยันยายภัยมากมาย มีคำเหน็บแนมมานับไม่ถ้วนแม้แต่ผู้คนที่เคยติดตามข้าต่างก็ปลีกตัวจากข้าไปเยาะเย้ยข้าเอาข้าไปพูดสนุกปากข้าได้ผ่านการขึ้นสูงลงต่ำครั้งยิ่งใหญ่เช่นนี้ในภายหลัง จิตเต๋าจึงกลายเป็นสงบเยือกเย็นอย่างไร้ปานเปรียบ สายตาของเขาเผยความมั่นใจและศรัทธาในตนเองอย่างไร้เทียมทาน กล่าวด้วยเสียงดังกังวาน สาเหตุที่ข้านอนป่วยอยู่บนเตียงนานขนาดนั้น ไม่ใช่บาดแผลบนร่างกายแต่เป็นบาดแผลบนจิตเต๋า เมื่อข้าลุกจากเตียงป่วยไข้ได้ก็ไม่มีใครปั่นป่วนจิตเต๋าของข้าได้อีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตใจผู้คนมองทะลุถึงสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว มิตรภาพและความรักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าก็มีชีวิตอยู่เพื่อตัวข้าเอง ข้ากำจัดพี่น้องชายหญิงของข้าที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง แม้แต่รัชทายาทใหญ่ก็ถูกข้าวางอุบาย ประทุษร้ายกลายไปเป็นสอเยอูฉี ข้ากลายเป็นผู้นำของเผ่าครึ่งเทพ ก่อตั้งสภาสวรรค์หลงเซียวและปกครองเผ่าครึ่งเทพทั้งหมดในโลกล่าข้าร่วมมือกับวิญญูชนสวรรค์อเวียนอเพื่อกำจัดราชบิดา ข้ายังเข้าไปยึดครองทีละ929ค่อยๆแทะกินไปทีละเล็กละน้อยขโมยเอาสิทธิอำนาจของพันธมิตรสวรรค์มาได้1 ล้านปีที่ผ่านมานี้ราชบิดาพ่ายแพ้วิญญูชนสวรรค์อเวียนอพ่ายแพ้วิญญูชนสวรรค์ไฮวอซิโรราบวิญญูชนสวรรค์เยโวพ่ายแพ้วิญญูชนสวรรค์หลิงพ่ายแพ้คู่ต่อสู้ของข้ายิ่งน้อยลงลงทุกที ความมั่นใจและศรัทธาในดวงตาของเขาแปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเกลื่อนหน้า ในตอนนี้ก็ถึงคราวจักรพรรดิก่อตั้งถึงคราวของพวกเรา10วิญญูชนสวรรค์ วิญญูชนสวรรค์หงจะเป็นรายแรกลำดับถัดไปก็คือบรมจักรพรรดิและเทพบิดาที่หมายจะหวนคืนมาอีกที จิตเต๋าของเขายิ่งมั่นคงขึ้นบนผิวทะเลที่เคยมีคลื่นมรสุมก็กลายเป็นราบเรียบไร้ระลอก ไท่สู้ค่อยๆเผยรูปร่างออกมากล่าวด้วยเสียงกระซิบ งั้นผู้ที่ทำให้เจ้านอนป่วยไปหลายพันปีเมื่อ1 ล้านปีก่อนและอีก1 ล้านปีให้หลังก็ทำให้เจ้าร่วงจากจุดสูงสุดลงมาคลุกฝุ่น เสียหน้าอย่างย่อยยับในมหาเวิ้งอวกาศละ เสียงของนางมีเสน่ห์อย่างพิสดารพันลึก หางตาของวิญญูชนสวรรค์ห้าวอกระตุกอย่างรุนแรง มหันนบสวรรค์อันสงบนิ่งพลันเกิดสถานการณ์คับขัน มรสุมยิ่งใหญ่ถาโถมขึ้นมาอย่างฉับพลัน คลื่นลมอันน่าสะพรึงกลัวซัดพุ่งไปถึงนภากาศ ทำให้เวิ้งฟ้ามืดมัวสายฟ้าฟาดเปรี้ยงปร้างไม่หยุดยั้งน่าสยดสยองราวกับนรกภูมิ ผ่านไปนานปรากฏการณ์ของมหันนบสวรรค์ถึงค่อยทุเลาลง เสื้อผ้าของวิญญูชนสวรรค์ที่สะบัดพรึบๆก็สงบลงอย่างเชื่องช้าเขาไม่ตอบคำถามของไท่สู้เดินตรงไปที่แม่น้ำสวรรค์อย่างไม่พูดพร่ำทำเพลง ชีวิตของเขาตกต่ำลงจากจุดสูงสุดมาสองครั้ง ก็ด้วยการประทานจากฉินมู่นอนแอเบบออยู่บนเตียงไข้ อยู่หลายพันปีเป็นรอยแผลกระบี่ที่ฟันลงไปยังจิตเต๋าของเขา และแผ่นปฐพีมหาอวกาศที่เขาปะทะกับบรมจักรพรรดิอันมาดักขวางก็เป็นฝีมือของฉินมู่ ฉินมู่ยังไปค้นพบสถานที่อันเขาเยียวยาบาดแผล และมาซ้ำเขาให้หนักขึ้นไปอีกไม่เพียงทำลายเรื่องสำคัญของเขายังไล่ล่าเขาไปไกล600,000 ลี้ ศักดิ์ศรีของเขาต่อหน้ากองทัพแห่งสภาสวรรค์ ต่อหน้ากองทัพหมู่บ้านไร้กังวล ย่อยยับไปไม่เหลือดี เขาต้องคุกเข่ากราบกรานไท่ซู่เลียเท้าของไท่ซู่ถึงจะรอดมาได้ ที่เขาผงาดกลับขึ้นมาอีกครั้งก็ต้องขึ้นขี่หลังเสือและพึ่งพิงพลังอำนาจของไท่ซู่ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นฉินมู่ที่มอบให้เขา ผู้ที่ทำให้จิตเต๋าของเขาปั่นป่วนได้ ก็มีแต่ฉินมู่ เทพีไท่ซู่เผยรอยยิ้มซ่อนกายหายไปอย่างแช่มช้าสาบสูญอย่างไร้ร่องรอย ที่แดนปริศนาวิญญูชนสวรรค์ยืนอยู่บนแดนบรรพชนเต๋าอัคคี ไฟเต๋าแผดเผารุนแรงแม้แต่ชั้นอวกาศก็ยังลุกไม่หลอมละลายได้ทุกสรรพสิ่ง ไฟเต๋าที่แข็งแกร่งเช่นนี้จักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้ครอบครองไว้ในมือ แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลกลใดก็มีแต่วิญญูชนสวรรค์ไฮวอที่สามารถขับเคลื่อนพลานุภาพของแดนบรรพชนเต๋าอัคคีอย่างถึงขีดสุดได้เมื่อยืนอยู่บนแท่นสังเวยเต๋าอัคคี เขาก็ราวกับว่าควบคุมฟ้าและดิน มีแท่นสังเวยเป็นจุดศูนย์กลางจักรวาลทั้งหมดก็กลายเป็นชั้นสวรรค์ของแท่นสังเวย เขาจี้ดัชนีออกไปก็สามารถขัดขวางรบกวนมิติอวกาศชั้นแล้วชั้นเล่า ทำให้วิญญูชนสวรรค์เยโวต้องต้านทานเขาอย่างตึงมือ พลังวัดของเขาเข้มข้นเหนือล้ำกว่าวิญญูชนสวรรค์เยโวในตอนนี้ เขาไม่รีบร้อนที่จะปลิดชีวิตวิญญูชนสวรรค์เยโวแต่คอยระวังป้องกันการโจมตีจากวิญญูชนสวรรค์โยวอและเทวราชหลางว่อ โดยเฉพาะเทวราชหลางว่อมีพลังอำนาจอันคุกคามเขาอย่างใหญ่หลวง แดนบรรพชนเต๋าอัคคีบิดเบี้ยวมิติอวกาศที่ไม่สามารถบิดเบี้ยวได้คือชั้นอวกาศ และการโจมตีของเทวราชหลางเซวียนก็พุ่งตรงมาจากชั้นอวกาศ ยิ่งไปกว่านั้นเป้าหมายที่สำคัญกว่าของเขาก็คือเทพสับชีวิต เมื่อเทพสับชีวิตตายไปเมื่อไหร่ ก็จะเป็นโอกาสทองที่เขาจะได้ร่วมแบ่งผลประโยชน์ เขาจะรุดหน้าไปอีกขั้นหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะนี้ ในพริบตาที่เขาแบ่งแยกสมาธิไปมองเทพสับชีวิต ระวังป้องกันหลางว่อและวิญญูชนสวรรค์โยวอก็มีมีดเทวะฟันลงมาจากชั้นอวกาศที่30สับบนใบหน้าของเขาอย่างอำมหิตโลหิตสาดกระเซ็น วิญญูชนสวรรค์ไฮวอสะดุ้งแตกตื่น แดนบรรพชนเต่าอัคคีเท่ากับจุดยืนอันไร้เทียมทานของเขา เมื่อยืนอยู่ที่นี่ไม่เพียงแต่จะเพิ่มพูนพลานุภาพของเต่าอัคคีก่อนฟ้าดินให้แก่เขา แต่แดนบรรพชนเต่าอัคคียังทำให้เขามองเห็นทุกอย่างและทุกการโจมตีได้อย่างชัดเจน ยกเว้นก็แต่ชั้นอวกาศ มีก็แต่ชั้นอวกาศที่ไฟเต่าหลอมละลายไม่ได้ มีดนี้ฟันมาจากส่วนลึกของชั้นอวกาศ สับลงไปที่หน้าของเขา มีดนี้อำมหิตมิใช่น้อยแทบจะกรีดหน้าของเขาจากกึ่งกลาง ผ่าเข้าไปในศีรษะของเขา ในโลกนี้ไม่มีใครกล้าโจมตีระยะประชิดกับเขาได้ เพราะว่าพลานุภาพของแดนบรรพชนเต่าอัคคี แข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งสามารถแผดเผาทุกสรรพสิ่งให้ลุกไหม้ ไฟเต่าหลอมละลายได้ทุกอย่างแม้แต่วิญญูชนสวรรค์เยโวก็ไม่อาจจกล้ำกลายใกล้ร่างของเขา วิญญูชนสวรรค์ไฮวอบันดาลโทสะเขาเห็นเงาร่างของฉินมู่และคนอื่นๆในชั้นอวกาศกงล้อไฟก็หมุนติ้วอยู่ข้างหลังศีรษะของเขากงล้อไฟตัดเข้าไปในชั้นอวกาศที่30ในกงล้อไฟมีไฟเต่าลุกโชนปราสาทสวรรค์ลั่นเสียงปานฟ้าผ่าจิตวิญญาณดั้งเดิมที่ฉายส่องมาปรากฏในปราสาทสวรรค์ทั้งหลายก็พากันยกฝ่ามือขึ้นทักษะเทวะกำลังจะปะทุออกไปแผดเผาทั้ง5คนในชั้นอวกาศให้กลายเป็นจุณ แต่ในจังหวะนั้นเองเงาร่างของเทวราชหลางว่อก็ปรากฏตรงหน้าฉินมู่และคณะ วิญญูชนสวรรค์โยวอปรากฏตัวด้านหลังเทวราชหลางว่อส่องแสงตะเกียงเข้าไปจิตวิญญาณดั้งเดิมมากมายของวิญญูชนสวรรค์สั่นเทิ้มอย่างรุนแรงถูกแสงตะเกียงโจมตีต่างก็ปลิวกระจุยกระจายจากปราสาทสวรรค์แต่ละหลังของตนภาพฉายถูกทำลายล้าง แม้แต่จิตวิญญาณดั้งเดิมหลักของเขาก็ถูกโจมตีจนถอยกรูดกรูดกระเด็นออกจากบัลลังก์จักรพรรดิกระแทกหลุดตำหนักชิดฟ้า แสงมีดพุ่งว่าไปปรากฏบนแท่นบรรพชนเต๋าอัคคีผู้คนทั้งห้าเหาะเหินทั้งสูงและต่ำวนไปรอบร่างกายใหญ่มหึมาของวิญญูชนสวรรค์ไฮวอ วิญญูชนสวรรค์ไฮวอยกมือเข้าต่อต้านสำนึกรู้ของเทวราชหลางว่อเข้าปะทะวิญญูชนสวรรค์ไฮวอถูกกระแทกเข้าไปจนมึนงงทักษะเทวะของวิญญูชนสวรรค์โยวอถล่มซัดอีกครั้งเกิดเสียงปังกัมปนาทถล่มทลายให้จิตวิญญาณดั้งเดิมและกายเนื้อของเขาปลิวกระเด็นกลับหัวหาง สวบ ในพริบตานั้นกายเนื้อของเขาถูกแทงไปหลายร้อยมีดโชกเลือดไปหมด วิญญูชนสวรรค์โยวอยกมือประทับมุทราจะส่งเขาเข้าไปในแดนใต้พิภพจากแดนปริศนาแต่ทันใดนั้นคลื่นกระแทกสำนึกรู้อันยิ่งใหญ่และทรงพลังก็มาถึงวิญญูชนสวรรค์โยวอมองเห็นภาพลวงตามากมายในบัดนี้เห็นมารดาของตนเดินเข้ามาหาเขา วิญญูชนสวรรค์โยวอร่ำไห้และไม่ลงมือต่อ แต่ในตอนนี้เทวราชหลางว่อก็ตวาดก้องวิญญูชนสวรรค์โยวอหลุดออกจากภาพลวงตาอย่างฉับพลังเงยศีรษะขึ้นมองในหัวใจก็เย็นเฉียบพบว่าวิญญูชนสวรรค์กงมาถึงแดนปริศนากำลังเผชิญหน้ากับเทวราชหลางว่อจากที่ไกลๆ หญิงทั้งสองจ้องตากันและกันในตอนนี้ฉินมู่และพวกคนแล่เนื้อผนึกกำลังร่างเล็กจิ๋วของพวกเขาตวาดดาบฟาดฟันไปรอบๆวิญญูชนสวรรค์ไฮวอซ้ำแล้วซ้ำอีกให้วิญญูชนสวรรค์ไฮวอฟกช้ำและเต็มไปด้วยบาดแผลจิตวิญญาณดั้งเดิมของวิญญูชนสวรรค์ไฮวอเหาะกลับมาทันใดนั้นเสียงขิมของวิญญูชนสวรรค์เยโวข้อกังสดาลยิงไปยังกายเนื้อของเขาวิญญูชนสวรรค์ไฮวอปวดศีรษะจนแทบระเบิดจิตวิญญาณดั้งเดิมรีบกลับคืนสู่ร่างกาย ในพริบตาถัดมามิติอวกาศก็ปริแยกแดนบรรพชนเต๋าอัคคีร่วงหล่นลงไปในมิติอวกาศที่ปริแยกนั้นไม่รู้ว่าถูกวิญญูชนสวรรค์เยโวส่งไปยังแห่งหนตำบลไหน ในตอนนั้นเองวิญญูชนสวรรค์กงคลี่ยิ้มบางเบาสำนึกรู้พวยพุ่งออกมาโลดทะยานไปยังเทวราชหลางว่อสำนึกรู้ของเทวราชหลางว่อกระเพื่อมทักษะเทวสำนึกรู้ของหญิงทั้งสองกำลังจะพุ่งชนกัน สำนึกรู้บรรจุเอาไว้ด้วยข่าวสารมากมายเมื่อใดที่สำนึกรู้ของพวกนางพุ่งชนกันก็จะรู้ความคิดอ่านของอีกฝ่ายได้ไม่จำเป็นต้องกล่าววาจาใดๆ ร่างของฉินมู่พุ่งวูบไปกั้นกลางระหว่างสองคนสำนึกรู้ของเขาระเบิดออกมาเปลี่ยนเป็นเวิ้งสวรรค์คลุมนภาผืนหนึ่งกล่าวด้วยเสียงดังกังวานและเจือรอยยิ้มทั้งสองมาจากรากเหง้าเดียวกันไฉนจะต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันด้วยล่ะ